ก็ดูไม่ปกติแล้วมานึงเวลาเกินไปกูไม่ชอบดิอยากจะชวนไปหืทำไมรู้จักสาวชิงช้าไหมมึงจะไปทำไมสาวชิงช้าพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะไปที่มามาเจอกันหน่อยไปยืนคู่กันกูอยากจะรู้นะว่านกพิราจะเลือกจิกหน้าใครโอ้โหไงล่ะมามึงมาต่อตัวกูดีกว่ามาสิมามาอย่าโม้เราวังเลยต่อ ไปอยู like ่ฝั่งไหนกันแน่เนี่ยใอ่งแม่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 หมอเข้าแม่ตัวจั๊กจนดีนะคะตู้อะไรตู้ะค่ะตีนาการู้มันฮะฮะฮึแม่ตู้เขโอ้ยไปต้องเชยได้เสียงฮะฮะโอ้ยนะนะโอ้ยตู้อะไครับถึงว่าทำไมนะ

โอ้โหเป็นไงเป็นหมอนั hmm. ่งอาามาดิฮ huh. ะ้ยแม่หมอนั่งพลังเลยพี่เลยมั้งเฮ้ยเอาละโอ้โหเลยปีนวิชาถั่้จังเลยเป็นหมอนระวังนะโอ้โ te. <laughs> ừ. te cái giờ hãy đưa cho bụng. tôi mạnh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 . cái này. cái แล้วแป๊บเดียวกวางกระเพาะปลาแป๊บอ่ะครับคุณเขาบอกว่าเบียร์ทิพย์ศพกว่านี่ไงเราตุ๋นศพมาให้คุณกินแล้วเนี่ยล่ะคุณไม่ใช่ฮะร้านร้านชื่ออะไรของอบครับชีวิตกูต้องมาเจออะไรแบบนี้อยู่เรื่อยเลยมาคือเบอร์พี่เขายังเอาไปทำอไมอ่ะเอาไปใหมอ่ะใครเผื่อต้องใช้ทิบศพเร็วๆนี้ใครเป็นอะไรอ่ะ

Chưa the sea world, quý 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 nhăn! quý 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 เฮ้ยโอเคว่าขอลามจังรับคำนัดวุ้ยโออะไรของมึงนี่แก้วได้ดูตัวมึงมาขึ้นกูเนี่ยอันนี้เกมมันก็ต้องผ่านกันเดียวผ่านกันต่อตัวว่ากูหักกลางกันพอดีจับได้แล้วตาย ต้องไ้ดีก็ได้ดีลุกมาแ้ว้นวาสิเฮ้ยไม่เอา